ดูดวงชาวราศีมีน ดวงชะตาของชาวราศีมีนดวงแตกงูรักคุณมาก ใครมาทำกับคุณเขาไม่ยอม ศัตรูกลัวไปเป็นชาติอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาตกตำแหน่งชาลอต มุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา จะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ถ้าจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิด อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ดวงชะตาของคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่มีใครเข้ามาขัดขวาง ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุน ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ส่งมอบซึ่งถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ตั้งจิตตั้งใจมั่นการมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ การปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเมื่อถึงเวลาท่านจะได้พบโอกาสทอง โอกาสดีถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะผมเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมจะได้โอกาสทองเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่การตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมดวงชะตาตกตำแหน่ง The Lover ท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ค้นพบการริเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยอะไรใหม่ๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านปัญหาต่างๆให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ The Moon บังเกิดในดวงชะตาของท่านท่านจะไปไหนใครก็รักใครก็หลงสาวก็รักสาวก็หลงตกตำแหน่งติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ดวงแบบนี้ดวงไม่ธรรมดาแต่เจอใครบางคนเข้ามาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค แล้วผมท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมีดดาบปากเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายใครบางคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะพังพินาศ การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วเตรียมตัวนั่งอยู่บนบัลลังก์ก็รับทรัพย์โดยโชค นะผมท่านได้ประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี นะผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดการที่ส่งมอบด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันปัญหาต่างๆตกตำแหน่งแฮงแมนเกิดความตึงเครียด นะผมในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งเหล่านั้นจะได้ผ่านพ้นไปเพราะว่านกน้อยจะนำพาซึ่งโอกาสทองข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลทำให้ดวงชะตาของท่านเปลี่ยน ดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งเอ็มเพสทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้อ่านคู่เกิดความแช่มชื่น สุขสมสมหวังดังใจหมายมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจนทำให้ท่านดวงเปิด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสประหัตประหารศัตรูหมู่มารได้ปราบหมดไปสิ้น นะผมข่าวบุญกุศลวาสนาการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจนทำให้ดวงชะตาของท่านเปิดท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ โอกาสทองโอกาสดีจะได้ส่งมอบซึ่งบุญบารมีวาสนา นะผมสิ่งดีๆก็เข้ามาสู่ตัวท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเจริญรุ่งเรืองยิ่งให้ยิ่งประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายส่งมอบซึ่งถ้วยทอง ครับเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคท่านจะมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ดวงชะตาเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย ครับผมท่านจะได้ส่งมอบด้วยความนะครับอ่อนโยนจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านไม่อยากจะไปแข่งขันกับใครถ้าไม่อยากยุ่งกับใครให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว นะผมให้ท่านเดินอ้อมเอาอย่าปะทะเพราะว่าดาบแทงถูกตรงกลางหัวใจ จะทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวเพราะว่าจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างที่ใครนะครับหลบหลีกซ่อนเร้น การที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารจะมีการเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าฟ้าผ่า The Tower เปี้ยง นะครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบายบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะทำอะไรบางอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง นับวงล้อแห่งวัฏจักรมีดปักลงมาตรงกลางจัว นะครับผมจะทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายรู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆ ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูตกตำแหน่งครอบครัว ครับ The World บังเกิดไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสอัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มาร ความเล่าร้อนร้อนแรงจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลราชสีมานอนซบตักตกตำแหน่ง The Star เขาเรียกว่าทำอะไรก็ตกตำแหน่งบุญ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป นะผมพระราชาส่งมอบซึ่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งดาบสองคม ครับกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า มีดดาบปักลงมาตรงกลางตัวโอกาสทองเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย The Sun มันเกิดปักธงเตรียมตัวรับทรัพย์ลงโชคโอกาสทองเข้ามาแล้ว ครับผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมรับฟังต่อกันยาวๆครับ
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีมีนกันบ้างนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือน ชาวราศีมีนเป็นคนที่มีจินตนาการสูงอ่อนไหว และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น พวกเขามักจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์ทางศิลปะและมีความสามารถในการเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นได้เป็นอย่างดีชาวมีนมักจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีความเมตตาและมีจิตใจที่อ่อนโยนอย่างไรก็ตามพวกเขาอาจจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนได้ง่ายและบางครั้งก็อาจจะหลีกหนีความเป็นจริงเพื่อไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการของตัวเอง ในเดือนนี้ดวงของชาวราศีมีนโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสที่จะได้รับพลังงานเชิงบวก จากดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้ามาในตำแหน่ง ที่เป็นมิตรส่งผลให้เกิดโชคลาภและโอกาสดีๆในหลายๆด้านอย่างไรก็ตามต้องระวังผลกระทบจากดาวเสาร์ที่อาจจะทำให้เกิดความท้าทายบางประการโดยเฉพาะในเรื่องของความรับผิดชอบ และการจัดการเวลา ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะมีโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถ และความคิดสร้างสรรค์ ในที่ทำงานคุณอาจจะได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชามากขึ้นนี่เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างผลงานและความประทับใจอย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการเวลาและการรับผิดชอบงานให้เสร็จตามกำหนด สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจจะมีโอกาสที่ดีเข้ามา โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์การสื่อสาร หรือการช่วยเหลือผู้อื่น คุณควรเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และไม่ลังเลที่จะแสดงความสามารถของตัวเอง ในด้านการเงินเดือนนี้ชาวราศีมีนอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนัก และการได้รับโอกาสใหม่ๆ อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย โดยเฉพาะการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ช่วงกลางเดือนอาจจะมีโอกาสในการลงทุนหรือหารายได้เสริมแต่คุณควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจการวางแผนการเงินระยะยาวเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้คุณอาจจะได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญหรือคนใกล้ชิดที่ไว้ใจได้ สำหรับชาวราศีมีนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ คุณอาจจะพบว่าตัวเองมีแรงบันดาลใจและความกระตือรือร้นในการศึกษามากขึ้น โดยเฉพาะในวิชาที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการสื่อสาร หรือมนุษยศาสตร์ อย่างไรก็ตามคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการจัดการเวลาและการรักษาสมดุล ระหว่างการเรียนกับกิจกรรมอื่นๆ การวางแผนการเรียนและการทำงานอย่างเป็นระบบจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้เดือนนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตร หรือการอบรมพิเศษต่างๆ ที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ของคุณ สำหรับชาวราศีมีนที่ประกอบธุรกิจ หรือทำงานด้านการขายเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างยอดขาย และขยายฐานลูกค้าคุณอาจจะพบว่าตัวเองมีไหวพริบและความสามารถในการสื่อสารกับลูกค้าได้ดีเป็นพิเศษ ช่วงต้นเดือนอาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ หรือการนำเสนอสินค้าและบริการในรูปแบบที่สร้างสรรค์คุณควรใช้ความคิดสร้างสรรค์และความเข้าใจในความต้องการของลูกค้าเพื่อสร้างความแตกต่างและดึงดูดความสนใจ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนอาจจะเป็นช่วงที่ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะหากคุณให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและการให้บริการที่ประทับใจอย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการการเงินและการควบคุมค่าใช้จ่ายเพื่อให้แน่ใจว่าผลกำไรจะเพิ่มขึ้นตามยอดขายที่เพิ่มขึ้น คำแนะนำเพิ่มเติม 1. สุขภาพและความเป็นอยู่ ในเดือนนี้ชาวราศีมีนควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจการออกกำลังกายเบาๆ เช่นการเดินการว่ายน้ำหรือการทำโยคะจะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่น และมีพลังมากขึ้น นอกจากนี้การฝึกสมาธิหรือการทำกิจกรรมผ่อนคลายจิตใจก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดความเครียดและเพิ่มความสมดุลให้กับชีวิต 2. ความสัมพันธ์ เดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างและกระชับความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทั้งในด้านความรัก และมิตรภาพคุณอาจจะพบว่าตัวเองมีความเข้าอกเข้าใจและสามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้ดีเป็นพิเศษ ใช้โอกาสนี้ในการแก้ไขความเข้าใจผิดที่อาจจะมีในอดีตและสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 3. การพัฒนาตนเอง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการพัฒนาตนเอง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณอาจจะพิจารณาการเข้าร่วมคอร์สอบรมออนไลน์การอ่านหนังสือในหัวข้อที่สนใจหรือการเริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ ที่ช่วยพัฒนาทักษะและความคิดสร้างสรรค์ของคุณ 4. การจัดการอารมณ์ ชาวราศีมีนมักจะมีอารมณ์ที่อ่อนไหว ในเดือนนี้คุณควรให้ความสำคัญกับการจัดการอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่อาจจะก่อให้เกิดความเครียด หรือความกดดันการฝึกการหายใจลึกๆ หรือการใช้เทคนิคการจัดการความเครียดอื่นๆ จะช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ดีขึ้น 5. การวางแผนอนาคต แม้ว่าชาวราศีมีนมักจะชอบอยู่กับปัจจุบัน แต่เดือนนี้อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสม ในการคิดและวางแผนสำหรับอนาคตไม่ว่าจะเป็นการวางเป้าหมายระยะยาว ในอาชีพการงานการวางแผนการเงิน หรือการกำหนดเป้าหมายส่วนตัวต่างๆ การมองไปข้างหน้า และการเตรียมพร้อมจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคง และมีทิศทางในชีวิตมากขึ้น เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมีนคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในหลายๆ ด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงิน และการพัฒนาตนเองอย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการเวลาและการรักษาสมดุลในชีวิตการใช้ความคิดสร้างสรรค์และความเข้าใจผู้อื่น ซึ่งเป็นจุดแข็งของชาวราศีมีนจะช่วยให้คุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและคว้าโอกาสที่เข้ามาได้อย่างดี นี่คือดวงชะตาด้านความรักของชาวราศีมีนประจำเดือน ภาพรวมด้านความรัก เดือนนี้ชาวราศีมีนจะพบกับความหลากหลายทางอารมณ์ ในเรื่องความรักอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และเสน่ห์ให้กับคุณทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้มากขึ้นอย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจสร้างความท้าทายบ้างทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆได้ สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความลึกซึ้งมากขึ้นในเดือนนี้คุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น และอาจได้วางแผนอนาคตร่วมกันความเข้าใจและการสื่อสารระหว่างกันจะดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความเครียด หรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องการเงิน หรือความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ควรใช้ความอดทน และพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ จะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ คู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานอาจพิจารณาการยกระดับความสัมพันธ์ เช่นการมั่นการแต่งงาน หรือการวางแผนมีบุตร เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด ชาวมีนที่โสดจะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นในเดือนนี้ คุณจะดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างได้มากขึ้น และอาจมีโอกาสได้พบกับคนที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนและปลายเดือน คุณอาจได้พบกับคนใหม่ๆ ผ่านงานสังคม กิจกรรมกลุ่ม หรือแม้แต่ผ่านทางออนไลน์ ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น จะช่วยให้คุณกล้าที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจมากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเลือกคู่อย่าด่วน ตัดสินใจหรือรีบร้อนเกินไปใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์ที่จริงจัง ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกสับสน หรือลังเลเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเอง ควรใช้เวลานี้ในการทบทวนตัวเอง และพิจารณาว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีมีนในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่หากคุณใช้ความเข้าใจการสื่อสารที่ดี และความอดทน คุณจะสามารถสร้างหรือเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืนได้ ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ